สวัสดีครับพี่น้อง อยู่บ้านใดเมืองใดอำเภอใดประเทศใดจังหวัดใดก็คอมเมนต์มาเด้อครับผม มื้อนี้ผมก็กลับบ้านแล้วครับผม นี่ครับ กลับมาก็ต้องเปลี่ยนผ้าปงผ้าปูครับ หลังจากเฮาอยู่โคราชมาโดนแสนโดนครับ เฮาก็มาเปลี่ยนผ้าปูจักหน่อยพี่น้อง นี่ครับ แม่ให้ไปเอาตะไคร้กับข่ามาต้มปลาต้มไก่ครับ เบิ่งพ่อเพิ่นไปเอาครับ แหม เอามาเฮ็ดกินหมดหมู่บ้านแล้ววะนี่ ป๊าด เอามาหลายกะด้อครับ มา แล้วเฮาก็มาปูผ้าปูที่นอนใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับ สวัสดีครับคุณแม่ เฮ็ดอิหยังน้อ โอ้ย ตาบ่มื่นบ่ คนเก็บใบอันนี้อยู่แหม เออ อันนั้นละ <laughs> นี่ครับ เฮาก็มีไก่กับปลาครับ เมนูมื้อนี้ครับ โอ้ บักหล่ากลับมาบ้านก็เฮ็ด ป๊าด บักสองหม้อเลยครับพี่น้อง ผมบ่ได้มาบ้านโดนนะ ก็เลยแบบฉลองจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่ไก่ลงไปครับ วันนี้จะต้มไก่สู่กินครับ บ่มีใบซาเด้พี่น้อง ปลอดสารเสพติดจักหน่อย เอ้า บ่ได้ใส่ใบซาครับ เอ้า นี่ปลา ใส่ไก่ลงไปครับ มาชำแหละปลาครับพี่น้อง นี่ครับ เฮ็ดเองเลยครับ ป๊าด เฮ็ดเองก็เป็นครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดแล้วครับแม่ผมครับ นี่ มีดเขากับโคตรเท่ครับ มีดเป็นตาฮักคักเด้ล่ะ เอา เดี๋ยวเอาขี้ออกก่อนครับพี่น้องครับ ไผมักกินขี้ก็กินเด้อครับ นี่ครับ ขี้แม่ผมก็จะทิ้งเด้อครับ อันนี้น่าจะเป็นปลาเลี้ยงหรือเปล่า เอา ขี้กินบ่แซ่บนะ แล้วเฮาก็มาบั้งครับ นี่ สับโลด ปลาต้มเฮาก็ต้องสับจังซี่เด้อครับผม นี่มันจะได้ต้มสุกเร็วๆครับ หรือไผจะต้มหมดโตก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่มัก แต่บ่ค่อยมีดอกว่าต้มหมดโต เขาก็มีแต่บั้งจังซี่แหละครับ นี่ได้ พอได้ปุ๊บเฮาก็ใส่ตะไคร้ที่พ่อเฮาเอามาล่ะครับ เอามาบักอย่างหลายใส่ส่ำนี้ล่ะ โอ้ แม่เฮาก็เฮ็ดคล่องแคล่วว่องไวครับ นี่ครับ หั่นข่าครับผม อย่าลืมใส่คงใส่ข่านำเด้อครับ ต้มไก่เฮาก็ใกล้แล้วล่ะครับ นี่ครับ หอมกระเทียมก็ขาดบ่ได้ครับ ก็ใส่ลงไปพี่น้อง เกลือลงไปครับผม นี่ตามด้วยเกลือครับ ใส่เกลือลงนำ นี่เป็นได เริ่มได้ที่กับใบมะกรูดครับ ขาดไม่ได้คือใบมะกรูด เพื่อความหอมครับ นี่น้ำปลาแดกครับพี่น้อง ต้มสด นี่ต้มไก่เฮากันใกล้แล้วแล้วครับผม ซิมเบิ่ง นี่ครับ ทำเสร็จต้องชิมครับ โอ้ แม่ครัวใหญ่ครับพี่น้อง สุดยอด เอาลองซิมเบิ่ง โอ้ย แซ่บแล้วแม่ นี่ครับ พริกเผา อีพ่อเอ้ย ต้องใส่พริกเผานำครับ เอ้ย ตำเองครับ นี่ครับ บักพริก พริกแห้งนะครับ ใส่ลงไป ตามด้วยปลาครับ นี่ครับ พอน้ำเดือดได้เข้าได้ที่ เฮาก็ใส่ปลาลงไปครับ ป๊าด สุดยอดเลยพี่น้อง เต็มหม้ออะยะครับ สองตัว ใส่ต้นหอมผักชีลงไปครับ ต้มไก่ครับ เสร็จแล้วครับ เฮาก็มาเสิร์ฟครับผม มากินข้าวแลงนำกันเด้อครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ น้องฝนก็กินเป็นตาแซ่บครับ โอ้ย กลับมากับต้มไก่ต้มปลาให้กินเนาะ เป็นตาแซ่บครับ นี่ครับ พ่อก็ตักซี้นกินโลดครับพี่น้อง สุดยอดครับ มา อยู่บ้านใดเมืองใดก็มากินข้าวนำกันเด้อครับผม ไป เดี๋ยวขอกินข้าวกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย